คนขายมันโบราณเนอะ สมัยใหม่เขาอาจจะมีเปลี่ยนแปลงใส่หมูใส่อะไรอะไรสารพัดอย่างก็คือแล้วแต่คนลูกค้าที่กินจะชอบอะไรมาสั่งเราเราก็ทำให้ ร้านผัดไทยป้าเช็ง แม่เรายายส้มเกี้ยงขายมาก่อนก่อนมันจานละบาทเดียวขายตรงเนี้ยไม่นานแต่สมัยก่อนขายอยู่สี่แยกนั่นไงสี่แยกหัวแตกขายดีที่เลี้ยงลูกมาตั้งสิบสองคนเราอ่ะคนที่สองก็ช่วยแม่อยู่ตลอดไม่ได้ไปไหนเขาก็ทำจนเขาทำไม่ไหวอ่ะแม่ไปยี่สิบสามสิบปีแล้วบรรพบุรุษแม่เนี่ยเขาทำเป็นหมดทุกอย่างคือเขาเป็นคนคิดของเขาเองตั้งเองทำอะไรทำได้หมดอ่ะแม่เราทำขนาดคองแคงกดมือเขายังทำเองเลย <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ทำเพราะว่าเราเราตัวนี้แล้วเราไม่ไหว เราทำผัดไทยหนมเบื้องได้ก็ดีแล้วคนขายมันโบราณเนอะ สมัยใหม่เขาอาจจะมีเปลี่ยนแปลงใส่หมูใส่อะไรอะไรสารพัดอย่างก็คือแล้วแต่คนลูกค้าที่กินจะชอบอะไรมาสั่งเราเราก็ทำให้ปรุงเลยไหมหรือไม่ปรุงไม่ปรุงเราก็ผัดเปรี้ยวหวานธรรมดาเมื่อก่อนน้ำมันหมูแม่เราขายใหม่ๆโลละเจ็ดบาทตอนนี้โลละสี่สิบบาทถ่านกระสอบละสิบห้าบาทตอนนี้สี่ร้อย ส้มมะขามนี้ต้องเอาไปเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บแล้วมันถึงออกมาเป็นตัวนี้มันก็แล้วแต่บางคนก็ไม่ใส่บางคนก็ใส่ซอสใส่อะไรไม่เหมือนกับที่เราใส่ ตัวเราอ่ะเป็นคนกลัวแก๊สแล้วเราก็ไม่อยากได้แก๊ส มันจะไม่เหมือนกับถ่านอะถ่านมันแบบช้าแต่ว่ามันก็ดีกับการที่ว่ามันดูดแห้งนิ่มนวลกว่า ถ้าแก๊สเนี่ยมันสุกเอาเผากินใช่ไหม ก็มีผัดไทยธรรมดากับผัดไทยทะเลธรรมดาสามสิบทะเลสี่สิบมีก๋วยเตี๋ยวหลอดมีหนมเบื้องยวน เปิดเที่ยงนะปิดหนึ่งทุ่มเรามีธุระเราก็หยุดไม่มีธุระเราก็ขายตลอดตรงเนี้ยถนนเนี่ยนิยมมาจากวงเวียนช้างเพราะเราไม่ใช้โทรศัพท์เขาก็ต้องมาหาเองอืมเพราะเราจะไม่ใช้โทรศัพท์